ในสภาพสังคมที่มีแต่ความวุ่นวาย ทั้งชายหญิงต่างทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัวตัวเอง ด้วยเหตุนี้ พ่อแม่บางคนจึงมีความสนใจที่จะส่งลูกตัวเองไปเรียนโรงเรียนประจำ วันนี้รายการมุมมองที่แตกต่าง จึงมีความสนใจที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเปิดโลกของเด็กโรงเรียนประจำ ณ โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย จังหวัดปทุมธานี ซึ่งโรงเรียนนี้นักเรียนทุกคนล้วนเป็นเด็กประจำ ทางรายการเราจึงได้ตามติดชีวิตประจำวัน เพื่อศึกษาว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกับโรงเรียนประจำ และมีความผูกพันกันเช่นไร
ครับ ก็ รู้สึกมีความผูกพันกับโรงเรียนนี้มากครับ ก็คือแต่ว่าตอนแรกอะ ตอนม.1 พ่อแนะนำให้มาสมัครสอบเข้าโรงเรียนนี้ก็ยังไม่รู้สึกอะไรครับแต่พอได้มาอยู่หอพักได้มารู้จักกับ รุ่นพี่ม.อื่นนะครับก็ มีความผูกพันกับโรงเรียนรู้สึกว่ามีความผูกพันกับโรงเรียนนี้เพิ่มขึ้น แล้วก็พออยู่มาเรื่อยๆจนตอนนี้6ปีก็ รู้สึก ไม่อยากออกจากโรงเรียนนี้เลยครับ
ชีวิตของเด็กนักเรียนประจำก็เหมือนกับเด็กอื่นๆทั่วๆไป เพียงแต่ว่าเด็กๆเหล่านี้ต้องอยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเรียน รับประทานอาหาร หรือทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน ทำให้เด็กเหล่านี้มีสายสัมพันธ์แนบแน่น และพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปในอนาคตที่สดใสไปด้วยกัน เมื่อถึงเวลาว่าง เด็กมัธยมปลายที่มีความสนใจในการเอนทรานซ์จะมาค้นหาข้อมูลที่จะไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย หรืออนาคตที่ตัวเองสนใจ หรือมาติวหนังสือสอบด้วยกัน ซึ่งทำให้พบว่าความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนมีผลอย่างมากในการเรียน
ความผูกพัน มีส่วนช่วยในการเรียนอย่างไรก็คือว่ารุ่นพี่ก็จะบอกว่าให้พยายามให้เราหาความชอบของตัวเองที่จะศึกษาต่อ ในด้านต่างๆก็บอกว่าตัวเองชอบอะไรรุ่นพี่ก็จะคอยแนะนำหลายๆอย่างค่ะแล้วก็จะช่วยมีติวบ้างใน บางคืนที่น้องไม่ได้อะไรก็ถามได้ตลอดเลยค่ะ
ด้วยเหตุนี้ไม่ว่ารุ่นพี่จะสั่งสอนหรือทำโทษมากขนาดไหน น้องๆจะยอมรับและไม่เคยคิดเคืองโกรธรุ่นพี่เลย กลับคิดเสียว่าสิ่งที่พี่เขาทำไปเป็นเพียงเพราะเขาต้องการจะสอนเราให้รู้จักระเบียบวินัยและเป็นคนดี และเพราะเหตุนี้รุ่นพี่ที่จบไปแล้วจึงเป็นเหมือนแรงผลักดันที่ดีที่จะทำให้น้องๆอยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีและคณะที่ตนเองต้องการ
รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยมีแรงผลักดันอย่างมากเลยใช่ไหมแบบว่ามี ผลโดยรวมต่อการที่เราจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยไหม
มีครับเพราะว่าเวลาที่เราสมมุติเราไปติวให้กับน้องๆอย่างเงี้ยครับ น้องบางทีก็อาจจะแบบจำไม่หมดหรอกครับแต่เราเนี่ยเราเป็นคนติวเราอ่านมาก่อนบางทีเราก็อ่านมาก่อนแล้วก็เราก็เรียนมาก่อนเงี้ยครับเราก็เป็นการทบทวนไปในตัวทำให้เราเนี่ยไปสอบมหาลัยนะครับเราก็ สามารถจำที่เราติวให้น้องเนี่ยไปสอบครับ
และด้วยเหตุนี้จึงทำให้โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย เป็นโรงเรียนหนึ่งที่มีผู้ปกครองและนักเรียนมากมายสนใจจะศึกษาต่อ
สำหรับครูนะคะก็ครูเป็นครูดูแลที่นี่ก็จะเห็นชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์ของรุ่นพี่รุ่นน้องที่มีส่วนในการเข้า ศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ความผูกพันที่พี่ๆมีให้กับรุ่นน้องนะคะ พี่ๆเขาจะแนะนำรุ่นน้องว่า ในการเข้ามหาวิทยาลัยเนาะว่าจะเตรียมตัวอย่างไรนะคะเรียนมหาวิทยาลัยนี้เป็นอย่างไรสมัครอย่างไรและการใช้ชีวิตนะคะคือวัยรุ่นเขาคุยภาษาวัยรุ่นด้วยกันเนี่ยเขาจะคุยกันรู้เรื่อง